อยากเปิดร้านกาแฟแต่ไม่รู้จะเลือกทำเลไหนดี เดี๋ยววันนี้ Location Meaning มาแชร์ให้ฟังครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเปิดร้านกาแฟนะครับ ให้เราถามตัวเองก่อนว่าเราจะขายให้ใคร ใครเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราคำตอบนั่นแหละครับที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกทำเลที่ถูกต้องเหมาะสม โดยผมนะครับก็ได้แบ่งทำเลเนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ตามนี้นะครับทำเลแรกเนี่ยก็คืออาคารสำนักงานนะครับ ตอนเช้าเนี่ยคนก็จะทะลักกันเข้ามาในร้านนะฮะก่อนที่จะเริ่มงาน แต่พอเที่ยงหน่อยหรือช่วงเย็นๆเนี่ยก็อาจจะเงียบไปเลยนะครับ ถ้าตึกนะครับไม่ได้มีพนักงานมากขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ยอดขายเนี่ยไม่ถึงเป้านะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือย่านที่อยู่อาศัยนะครับ ดูเหมือนจะ slow life นะครับ แต่ก็มีศักยภาพมากทีเดียวนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นแม่บ้าน เป็นผู้สูงอายุ หรือว่าเป็นคนที่ work from home อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อดีคือเราไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถมาได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับมักจะกลายเป็นลูกค้าขาประจำ แต่ว่าจุดสังเกตเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องใช้เวลาสร้างแบรนด์ให้คนไว้ใจ แล้วก็เกิดภาพจำประมาณหนึ่งก่อนครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือศูนย์การค้านะครับทำเลนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ลูกค้าหลากหลายกลุ่มนะครับ ทั้งวัยรุ่น ครอบครัว นักช้อปปิ้งหรือว่าคนทั่วไปนะครับ แต่ว่าจุดสังเกตจุดหนึ่งเนี่ยคือเราอาจจะไม่สามารถควบคุมกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ แถมบางห้างเนี่ยเขาไม่ให้เราเปิดในช่วงเช้าด้วย ถือเป็น prime time สำหรับการขายกาแฟเลยก็ว่าได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ การเปิดร้านกาแฟเนี่ยต้องเข้าใจคนในพื้นที่แบบลึกๆด้วยนะครับ ดูบริบทการใช้ชีวิตนะครับ เพราะทำเลเนี่ยคือความสัมพันธ์ระหว่างคนเวลา และก็ความต้องการในแต่ละจังหวะชีวิตนะครับ location สำหรับร้านกาแฟเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะมันแทบจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าร้านของเราจะอยู่แบบยั่งยืนไหมนะครับ ต่อให้ร้านของเราอร่อยแค่ไหน ตกแต่งสวยยังไง ถ้าเลือกทำเลไม่เหมาะเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่มีใครเข้าร้านเลยก็ได้ครับ และนี่คืออิทธิพลของทำเลนะครับ ซึ่งมี power มากๆ และเพื่อนๆล่ะครับ มี plan จะเปิดร้านกาแฟกันไหม หรือว่าติดปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Decco GoSpark เอาไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครนะครับ ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.deccodesign.com Deco Design พร้อมให้คำแนะนำ เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และมูลค่าสูงสุด